ต้องขออภัยด้วย แม่คราวนี้ผมว่าไม่กระตุกละ ผมเปลี่ยนมาใช้ตัว Restream มันแจ้งเตือนไหม มันไม่แจ้งเตือนเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน <laughs> แจ้งเตือนไหมเนี่ย ผม go live แล้วนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดขออนุญาตนะเพื่อนนะ ขอดูแป๊บหนึ่งเด้งมาละ เด้งมาละ นะครับ ครั้งที่3ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย คราวนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ กระตุกแล้วนะครับ ยังอยู่ที่บ้านพี่บอลอยู่นะ เปิดบ้านพี่บอลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า รอบนี้ผมจะใช้ Restream นะครับ ใช้โปรแกรม Restream ซึ่งน่าจะ smooth กว่าเดิมนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ผมดูไปด้วย น้องแบมบอกรอดูบ้านตัวเองอยู่ Legendary จะไปตกที่บ้านน้องแบมหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆน่าจะหายกันหมดแล้วอบอุ่นอีกแล้วอบอุ่นอีกแล้ว เหมือนสมัยผมไอ้นี่เลยไลฟ์ผีหลอกนะตีสองตีสามเพื่อนๆอยู่กัน 2-3 คนนะ ยังจำ moment แบบพี่โอมได้อยู่เลย อยู่กับพี่โอม2คน <laughs> 2 ต่อ 2 นะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึงแต่มันไหลแล้ว มันไหลลื่น มันไหลลื่นแล้วนะครับ นะครับ ฝากเดี๋ยวไปแชร์ที่ Discord อีกรอบนึงก่อนนะครับ คราวนี้ไม่ตุกแล้วแหละ ไม่กระตุกแล้วแหละเนี่ยผมดูเองมันยังไหลลื่นเลยนะ นะครับ พี่โอมีรายงานด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อยากให้เห็นบ้านเพื่อนๆจริงๆ แต่ละคนแต่งกันขนาดไหนเนาะ นะครับ โอ้รอบที่4แล้วสิน้องแบม อันนี้รอบที่3รอบที่4โอเค น้องแบมช่วยแชร์แล้ว โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก มา มากันเลยครับ นะครับ ไปกันต่อเพื่อนๆ นี่บ้านพี่บอล ต้องบอกเลยว่าบ้านพี่บอลนี่ เอาเสียงชัดไหมน้องแบม เสียงพี่ชัดไหมฮะ เดี๋ยวรอ feedback น้องแบมนิดนึงนะครับ พอดีผม ย้ายทั้งบ้านมานั่งข้างเราเตอร์เลย 2 เปลี่ยนโปรแกรมด้วยนะครับ เป็นโปรแกรม Restream ผมว่ามันต้องเอาอยู่แล้วแหละ นาทีนี้เอาไม่อยู่นี่ ผมคงต้องไลฟ์คนเดียวละ นะครับ โอเคครับ ชัดแจ๋วลื่นปื๊ดปื๊ด ต้องอย่างนี้สินะครับ ไปกันต่อ <laughs> นะครับ บ้านน้องแบม บ้านน้องแบมนะ ลื่นปื๊ดปื๊ดแต่ว่าอบอุ่นอีกแล้วน้องแบม เราอยู่กัน2คนนะ <laughs> นะครับ เพื่อนๆบอกเข็ดแล้ว ค้าง แม่เปิ้ลบอกไปนอนดีกว่านะครับ <laughs> มาฮะ ไปบ้านน้องแบมกัน พี่โอมกลับมาก่อนฮะ พี่โอมฮะ เดี๋ยวไปดูกัน มาน้องแบม ID อะไร address อะไร ไปฮะ บ้านน้องแบมฮะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะมีมาเพิ่มนะฮะครับ ไป ต้องบอกว่าบ้านน้องแบมนี่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมเนี่ยต้องซื้อตัวเขาเรียกอะไรอะรูปปั้นสเตจจิ้วตัวที่เป็นแบบ ครบรอบ2ปีผมไปเห็นที่บ้านน้องแบมนี่แหละพอไปเห็นปุ๊บเฮ้ยของต้องมี ของต้องมีนะครับไปถอยมันจากเมกาแลนด์เลยวันถัดมา <laughs> แบมแบมฟาร์มไปดูกันฮะ เนี่ยตัวนี้แหละเพื่อนๆตัวนี้แหละโอ้โหเดินมาปั๊บเฮ้ย สวยใหญ่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะเรียกว่าต้องมีเลยนะครับ เดินชมบ้านน้องแบมกันนิดนึง นะครับ ตู้ปลานะครับโอ้อันนี้น่าจะลงไว้สัก ถึงล้านบาทป่ะน้องแบมนะสเต็กไว้สักล้านหนึ่งนะพี่ว่าแน่ๆเลยนะ แหม แพนโดล่าคีนี่ไปกองอยู่ที่น้องแบมนะ นะครับ โอ้ทำไมต้องติดเครื่อง ให้ปุ๋ยนะครับนี่ผมดูเดินมา3บ้านนะบ้านพี่โอมบ้านพี่บอลบ้านน้องแบมติดทุกคนเลย เนี่ยนะติดเครื่องให้ปุ๋ยนะ นี่ก็สายสุดนะสายล็อกกี้ออสซี่สุดนะทุกฟาร์มนะทุกแปลงนะฮะ สุดทุกแปลงนะครับ เดินเล่นเดินเล่น สุดหมดอะสุดทุกแปลงหมดนะครับ โอเคน้องแบมเอาตรงไหนดีเนี่ย นะครับ ลงหินไม่ทำงานนะนี่เราขี้เกียจนะเราอ่ะ มานะครับต่อกันที่บ้านน้องแบมฮะนะฮะเอามาตรงนี้แล้วกันข้างๆข้างๆข้าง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 รูปปั้นนะ25กล่องฮะ ไปฮะ งอกงาม เน่าไวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ไปฮะ25กล่อง ลื่นปลื้ดเพื่อนๆหายป๊าบเลยนะน้องแบมนะ <laughs> ลื่นปลื้ดเพื่อนๆหายหมดเลย อ่ะมาลุ้นของน้องแบมกันนะครับ พี่ว่าพี่อยู่ใกล้ๆเอฟเฟกต์แล้วมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้นะ <laughs> ออกมาดีกว่า อ่ะมาเดี๋ยวรอวิ่งให้หมดก่อนวิ่งให้หมดวิ่งให้หมด เหงาเลยอ่ะเหงาเลย <laughs> ทำเขาเข็ดไงค้างไป 2-3 รอบโอ้ไม่ได้ไลฟ์เป็นปีนะครับอ่ะมาฮะกล่องที่1อุ้ยเปิดมาสวยนะน้องแบม ไปฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อ่ะยังขาวอยู่นะ <laughs> ยังขาวนะกล่องแรกมาสวยนะ สวัสดีครับคุณโตโน่ลื่นหัวแตกเลยนะทีนี้นะ นะครับ โอ้ยน้องแบมมันต้องมาไหมทองมันต้องมาสักอันไหม มันต้องจ้าสักหน่อยไหมโอ้โหโอ้โหขาวต่อเนื่องเลยนะเป็น10กล่องแล้วมันเนี่ย สองเศษสองเศษแลสองเศษ อุ้ยสามละสามละสามละ อย่างน้อยอย่างน้อยเอาให้แซงพี่บอลกับพี่โอมอ่ะอย่างน้อยให้แซงพี่บอลพี่โอม แต่ท่าจะหนักนะดูละดูท่ามาเปิดหุยหุยรูบี้เศษแรกด้วย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาละได้ epic อีกสักเศษหนึ่งแซงเลย ได้ epic อีกเศษหนึ่งนี่แซงทุกคนเลยนะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเริ่มตามตีตื้นมาแล้วตีตื้นพี่โอมาแล้วนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาไปต่อฮะ หุย ของแท้ <laughs> น้องแบม ของแท้ เดี๋ยวรอค้างไว้ฉากเนี้ยนานๆนะ ค้างไว้ฉากนี้นานๆ <laughs> โอ้ของแท้จริงๆว่าต้องยอมน้องแบมอ่ะต้องยอมน้องแบมนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะอยากจะมาเปิดเรียกว่าเปิดของนะ มาบ้านน้องแบมสำนักน้องแบมของแท้ล่าสุดใน Discord เอาไปโชว์เปิด Pandora Box ใช่ไหม อุ้ยของเขาไม่ธรรมดาของเขาไม่ธรรมดาครั้งนานๆเอาไปแปะที่ Discord ก่อน <laughs> ของแท้ของแท้ นะ แปะเข้าไปหน่อยแปะเข้าไปหน่อย ขิงเพื่อนๆขิงเพื่อนๆ เป็นไงอเล็กซานไดมาพี่แบงค์เปิด500กล่องเจอป่ะอเล็กซานไดอ่ะ นี่เปิดยังไม่ถึง100เลยแบงค์ นะมาแล้วอเล็กซานไดเศษแรกนะครับ ไปต่อฮะ อย่าบอกว่าต่อเศษที่2นะโอ้โหนี่สำนักนี้ขังเลยนะ โอ้โห มา5แล้วครับ ตอนแรกมาเหมือนจะขาวเรื่อยๆไงขาวขาวมาตลอดเลยนะขาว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 แล้วมาทองเฉยเลยนะเพื่อนนะโอ้โหไม่ธรรมดา แต่อย่าดูถูกพี่พงษ์ฮะเรายังไม่ได้ไปบ้านพี่พงษ์กัน นะครับ อย่าข่าวเยอะสิน้องแบมเอาอีกสักเศษนึงสักเศษนึงหมดแล้วหมดแล้ว <coughs> ติดคอเลยน้องแบมเรียกว่ามาแรงแซงทุกโค้งครับเพื่อนๆ1เศษ ทองจ้ามาเลยอเล็กซานไดนะครับ1เศษ epic แถม epic เป็น ruby ด้วยมูลค่าสูงที่สุดเลยนะครับแล้วก็5เศษ ระดับ rare นะครับโอ้ตอนนี้น้องแบมแซงใครทายน้องแบมไว้นะเยอะด้วยนะหลายคนนะครับยินดีด้วยอ่ะแต่อย่าดูถูกพี่พงษ์ฮะพี่พงษ์บอกนะครับ พี่พงษ์ไม่ธรรมดานะบ้านพี่พงษ์ยังไม่เคยไปเยี่ยมบ้านพี่พงษ์เลยนะยังไม่เคยไปเยี่ยมบ้านพี่พงษ์เลย <laughs> เปิดคอร์สเชื่อมจิต เวลาจะเปิดกล่องให้เชื่อมจิตมากับน้องแบมก่อนนะครับอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> อ๋อครับขอบคุณครับคุณขวัญรักครับผมฮะอ๋อ เหลือบ้านสุดท้ายแล้วฮะบ้านพี่พงษ์งานดำ บ้านพี่พงษ์นี่ล่าสุดเรามี sound effect ใหม่นะในห้อง Voice นะครับ ใครอยากไปทดลองทดสอบฟังก็เชิญได้นะครับอ่ะไปต่อกันที่บ้านพี่พงษ์ฮะนะครับ อะไรข้างหน้าสัญญาว่าจะไม่ผิดพลาดอย่างนี้ละนะครับ <laughs> โอ้ไม่ได้ไลฟ์เป็นปีเลยนะ อ่ะไปฮะบ้านพี่พงษ์ฮะ พงซ่าฟาร์มไปฮะ confirm มา แม่มีประตูเดินออกมาอย่างดีนะครับ ประตูทางหินนะมีล็อกกี้ออสซี่นะครับ ฟาร์มวัวฟาร์มไก่ นะครับ เอ้ย นะครับมีฟาร์มครบถ้วน ตั๊กแตนเอ้ยลงไปด้วยป่ะเนี่ย อ๋อมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอตั๊กแตน มีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่ได้สังเกตของตัวเองเอ้ยพี่พงษ์ขี้เกียจนะเนี่ยพี่พงษ์ไม่ลงอะไรไว้เลย <laughs> ไปว่าเขานะไปว่าเขานะของเรานี่ก็ ไม่ได้ปลูกอะไรเหมือนกันนะ พี่พงษ์ไม่ลงเลยเนี่ยดูสิไปเล่น XRB หมดแล้วเนี่ยฮะ เอาเวลาไปเล่น XRB หมดแล้วเนี่ยดูสิเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูงานพงซ่าเนี่ยดูพงงานดำไม่ลงปลูกเลยนะแปลงไม่มีเลยนะ ไม่ยอมลงแปลงเลยนะ อ่ะโอเคครับพี่พงษ์ฮะ มีของหรือเปล่าเปิดกลางตรงร้านนี่เลยนะพี่พงษ์นะ มาบ้านสุดท้ายครับเพื่อนๆ25 กล่องฮะ ไป เดี๋ยวรอให้หมดก่อนนะครับ ใครทายน้องแบมไว้ก็ เดี๋ยว ผมแท็กไปเนาะ มาเปิด ticket นะครับใน Discord นะครับ รับรางวัลกันไป ต้องขอบคุณแบงค์ด้วยนะครับสำหรับรางวัลนะครับ เป็นเห็ดชิตาเกะนะ น้องแบมทายตัวเองไว้ด้วยนี่ นะครับ ขาวมาแต่อันแรกเลยนะ นะครับ ไปเลยพี่พงษ์ มีของไหมมีของไหมพี่พงษ์ อุ้ยพี่พงษ์จะขาวทุกอันไม่ได้นะพี่ มันเปลือง transaction ผมฮะนะครับ อุ้ยมาแล้วอุ้ย amethyst ด้วย amethyst ด้วยใช้ได้เลยนี่ผมปิดไลฟ์เสร็จนี่ผมค้าว amethyst อีกเม็ดนะนี่ amethyst มานี่เกือบ10เศษแล้วนี่ ไปต่อครับ ดิสหายจำเมลไม่ได้แมวแมวแมวนั่นสิคุณโตโน่หายไปนานเลยนะครับ แม่เปิ้ลกลับมาแล้ว <laughs> แม่เปิ้ลกลับมาแล้ว แม่เปิ้ลเมื่อกี้เปิดบ้านน้องแบมได้อเล็กซานไดมาเม็ดหนึ่งโอ้โหสุดจริงสุดจริง สำนักน้องแบมขอบ้านน้องแบมไว้เลยนะแม่เปิ้ลจะเปิดกล่องอะไรนะครับ โอ้แม่เปิ้ลบอกแม่เปิ้ลเปิดเองก็ล่าสุดแม่เปิ้ลไปเปิดที่สะพานจำได้ละแม่เปิ้ลไปเปิด Pandora Box ที่สะพานได้แหวนมา2วงซื้อ2กล่องได้2วงโอ้โหสุดจริงแต่ละคน ไปต่อฮะ เกลือต่อที่บ้านพี่พงษ์ฮะ อุ้ยพี่พงษ์เปลือง transaction ผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่พงษ์ไม่ดีไม่ดีหรอกอย่างเงี้ยนะ ช่วยกันหน่อย มาแล้วมาแล้ว epic นะถึงจะเป็น sapphire นะสายดูดเลือดนะครับ ไปต่อฮะ สร้างใหม่คุณโตโน่สร้างใหม่ดิสคึกคักดิสคึกคัก นะฮะ จั๊วเลย โอ้พี่พงษ์จะเกลือสุดในกลุ่มไม่ได้นะพี่พงษ์นะ คนเชียร์พี่พงษ์เยอะนะเดี๋ยวก่อนเราพักเบรกแป๊บหนึ่ง คนเชียร์พี่พงษ์เยอะสุดนะ พี่พงษ์ต้องช่วยเพื่อนๆหน่อยนะครับ มา นั่นไง Amethyst มาเยอะด้วยมาที บางคนบอกเฮ้ยเปิดเคยมีคนมาถามเนาะบอกเฮ้ยผมเปิดได้แต่โทปาสเป็นกันบ้างไหมฮะเฮ้ยมีอยู่ช่วงนึงผมเป็นจริง แต่ผมว่าความจริงอ่ะมันเป็นการเกลี่ยเนี่ยผมเปิด100กว่ากล่องนี่โทปาสมาอยู่ไม่กี่เศษนะ มาเป็น Amethyst เยอะด้วยนะรอบนี้นะครับแต่ถามว่ามันมีบางช่วงจังหวะไหมแบบเจอแต่โทปาสแบบเยอะๆก็มีนะครับแต่ผมว่ามันเกลี่ยแหละนะ ไปต่อครับ อุ้ย เฮ้ยพี่พงแซงเฉยเลย พี่พงแซงพี่บอลกับพี่โอมเฉยเลยนะครับเพราะว่าเจอ Epic 2 อันกลายเป็นว่าแซงเฉยเลยแต่ยังแซงน้องแบมไม่ได้ ถ้าพี่พงจ้าเมื่อไหร่พี่พงชนะฮะ <laughs> ต้องทองเท่านั้นพี่พงต้องทองเท่านั้นนะ ถ้า มีดิส ในมือถือเอาไปสแกนเข้าได้ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ต้องทองอย่างเดียวอ่ะพี่พงษ์หมดแล้วโอ้ยินดีกับน้องแบมด้วยนะครับ ยินดีกับน้องแบมด้วยนะครับก็เดี๋ยว ความจริงบ้านแม่เปิ้ลก็เคยไปเยี่ยมมาละผมความจริงอยากจะไปเยี่ยมอาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการเยี่ยมบ้านเยอะเยอะขึ้นนะความจริงอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ บ้านเพื่อนๆอุตส่าห์ตกแต่งนะบ้านพี่บอลเมื่อกี้โอ้โห สุดจริงคือไก่ มี3เล้าอ่ะมีเล้าไก่3เล้าอ่ะเล้าหนึ่งประมาณ20กว่าตัวผมว่าไม่ต่ำกว่า100ตัวบ้านพี่บอลอ่ะ ไก่อ่ะครับเยอะจริงๆไม่รู้จะไปทำอะไรเลยนะ นะฮะ นะครับ คุณนกมาแล้วนะครับมาแบบ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนไอ้นี่เลยคุณนกผมย้ายบ้านเลยผมมานั่งข้างเราเตอร์เลยนะครับแล้วผมเปลี่ยนโปรแกรมใหม่นะเป็น Restream เมื่อกี้มันกินอันนี้เยอะไปหน่อยนะครับก็สรุปเป็นน้องแบมนะเป็นน้องแบมเดี๋ยวน้องแบมเขาจะเปิดคอร์สนะฮะ เกี่ยวกับการ เชื่อมจิตเชื่อมใจเนาะน้องแบมก็ให้พี่พูดเยอะเนาะเดี๋ยวเขาฟ้องพี่ขึ้นมานะ <laughs> เชื่อมจิตเชื่อมใจนะครับแล้วก็ น้องแบมอาจจะเป็นสำนักอันต่อไป สรุปนะฮะผลนะน้องแบมที่1นะครับเนื่องจากว่าได้อเล็กซานไดนะมาเปิดเจอที่บ้านน้องแบมนะฮะผมที่2ผมได้ Epic ไป3นะครับ พี่โอมเฮ้ยไม่ใช่พี่พงษ์ที่3พี่พงษ์ที่3พี่โอมที่4พี่บอลที่5นั่นไงเป็นไงพี่บอลนี่ชอบบูลลี่ผมนะชอบไปเปิดไปบ้านไปสำนักอ่ะแล้วก็ไปเปิดแล้วก็บอกโอ้สำนักคุณแวนเนี่ยขาวจั๊วเลยสำนักคุณแวนขาวจั๊วเลยนี่เนี่ย สะใจแล้วมาเปิดบ้านพี่บอลได้เกลือสุดนะพี่บอลนะพี่บอลที่5แล้วพี่บอลนะ นะครับ มาเยี่ยมใหม่ได้ไหมเนี่ยใช่แม่เปิ้ลอยากไปแม่เปิ้ลทิ้ง address มาหลังไมค์ไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเลยไปเยี่ยมบ้านเลย เอาไหม นี่เป็นไลฟ์เยี่ยมบ้าน <chuckles> Crypto Rock พบประชาชนละ ครับ DM มาได้นะแม่เปิ้ลอ่ะเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นเดี๋ยวไปจริงนะเนี่ย ก่อนจบไลฟ์ เยี่ยมได้ทุกคนเยี่ยมได้ทุกคนแม่เปิ้ลเอากระเป๋าวางลงไปตรงนี้เลยไหมล่ะเดี๋ยวไปเจอกันไหมไปเจอกันที่บ้านแม่เปิ้ลไหมก่อนจบไลฟ์ เอาเบอร์กระเป๋าวางในซีเรียสไหมแม่เปิ้ล ถ้าซีเรียสไปวางที่ดิสก็ได้นะหรือไงฮะ วางในดิสน่าจะปลอดภัยกว่าไหม นะครับ หรือถ้าไม่ซีเรียสก็วางในคอมเมนต์ได้นะฮะ อ๋อวางที่ช่องแชท แชทไหนฮะแม่เปิ้ล ใน Discord เหรอ แม่เปิ้ลวางที่ไหนอะ ช่องแชทนี้เหรอช่องแชทนี้ผมไม่เห็นนะ ถ้าช่องแชท YouTube ผมไม่เห็นนะ ช่องแชทไหนฮะ Discord หรือเปล่าพาไปชม Discord Crypto Rock นิดนึงนะครับ นี่นะครับ Discord Crypto Rock นะเพื่อน นะครับก็ ยินดีกับคนที่ทายน้องแบมด้วยนะโอ้คนทายเยอะด้วยนะ พี่เอคุณหยวนนะคุณบิ๊กพี่โอมไม่ได้นะพี่โอมเล่นทายทุกคนเลยนะพี่โอมนะ น้องแบมนะครับคุณนนท์แล้วคุณดีเดี๋ยวผมแท็กไปนะครับ แม่เปิ้ลให้เบอร์กระเป๋ามาแล้วนะครับแม่เปิ้ลให้เบอร์กระเป๋ามาแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมกันนะครับ อุ้ย นี่คนไทยพี่พงษ์ตั้ง9ก็เกือบไปนะพี่พงษ์เป็นอันดับ3นะ เอ้ยอันดับ2พี่พงษ์อันดับ2นะ นะฮะ นะครับ โปรโมท Discord Crypto Rock นิดนึงนะฮะนะครับเราก็จะมีพูดคุยกันนะนี่โอ้โหแบบว่ารายงานแบบรายงานสดเลยนะครับรายงานสดกันเลยนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับนี่พี่โอมแกเคยเปิดได้เม็ดเพชรนะ100เพชรนะ <chuckles> สายตัดต่อพี่โอมสายตัดต่อละ <coughs> มันไม่มีนะเพื่อนนะมันไม่มี นี่พี่บอลก็มาขิง บ้านแกเปิดที่บ้านแกนะนะ <coughs> นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันไงคนนี้เขาก็ไม่ยอมบอกฉันก็จะเคยเปิดได้เหมือนกันเนี่ยบ้านน้องแบมนะ ผมยังไม่เคยเลย นะครับก็มาสนุกกันได้นะเพื่อนนะที่ Discord นะ ของ Crypto Rock นะครับ อ๋อ YouTube บล็อกไว้เหรอแม่เปิ้ล โอเคได้แล้วผมได้บ้านแม่เปิ้ลแล้วไปกันครับ ไป ไปเจอกันได้นะแม่เปิ้ลถ้าออนอยู่ ไปดูความขยันของแม่เปิ้ลผมเชื่อว่าแม่เปิ้ลขยัน ถึงหลังๆแม่เปิ้ลจะมาตึงที่ XRB เยอะนะ แต่ผมเชื่อว่าแม่เปิ้ลขยันเดี๋ยวไปดูว่าแม่เปิ้ลต้องลงฟาร์มลงโรงงานลงอะไรอ่ะ ครบถ้วน ไปดูกันนะ <coughs> เฮ้ยแม่เปิ้ลอย่าทำให้ผมผิดหวังเลย <laughs> เดี๋ยวกัน <laughs> เดี๋ยว นี่แม่นี่เป็นไงทำคอกไว้ให้ด้วยนะโอ้ โอ้ตึงนะแม่เปิ้ลแปลว่าเปิดหลายกล่องอยู่นะเนี่ยแม่เปิ้ลอ่ะ โอ้น่ารักน้องน่ารักบางตัวผมไม่มีนะเนี่ย นะครับแมวดำ อ่ะ อุ้ยแม่เปิ้ลอย่าทำให้ผมผิดหวังแม่เปิ้ลอย่าทำให้ผมผิดหวังเดี๋ยวก่อน โอ้ไข่เต็มเลยเพื่อนๆหลังๆแม่เปิ้ลไปตึงแพนโดล่า นะ อุ้ย เฮ้ยทำไมมี2อันน่ะ อ๋อมันเป็นไข่ลูมิอ๋อไข่ลูมิอ๋อกับไข่แพนโดล่าเนาะนะครับ นี่แม่เปิ้ลมาแล้วอุ้ยแม่เปิ้ลทำไงให้ตัวเองมีสีทองอ่ะ แม่เปิ้ลใส่อะไรฮะ <laughs> เอ้ยผมอยากรู้จริงๆ เฮ้ยสวยอ่ะอ๋อชุดเหรอแม่เปิ้ลชุดป่ะ ชุดแม่เปิ้ลใช่ไหม อุ้ยสวยอ่ะเพื่อนๆมันมีสีทองอ่ะเฮ้ยผมชอบอ่ะ <laughs> ผมชอบอ่ะ เนี่ยข้างหลังแม่เปิ้ลห้อยเหมือนผมเลยมันเป็นตัวแฟลกฮะเป็นตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเนี่ยผมได้มาจากคุณนกเนี่ยคุณนกเขาชี้เป้าให้ผมเนี่ยผมไปซื้อมานะจากเมกาแลนด์ ไม่ชอบอ่ะชุดแม่เปิ้ลสวยงาม ชุดใช่ไหมโอ้ย โดนตกอีกแล้วแม่เปิ้ลผมต้องไปหาไว้เนี่ย ไม่น่าดูเยอะเลย นี่เป็นไงความขยันโรงงาน หนัง โรงงานไม้นะ นะครับอุ้ย นี่ลงโรงงานแร่เนี่ยเหรอแม่เปิ้ลสูตร นี่ทำ โอ้โห3โรงงานพร้อมกันเลยแม่เปิ้ลไม่เอาโรงงานหินสักโรงงานอ่ะ ครบถ้วนเลยนะ โอ้ขยันนะแม่เปิ้ลเป็นคนขยันต้องยอมรับเลยนะ สุดจริงอย่างงี้ผมเหลือ3กล่องแม่เปิ้ลเปิดให้แม่เปิ้ลเลย3กล่องนะครับหมดเลยที่นี่แหละนะ ไม่แน่รีเจนอาจจะมา3กล่องนี้ก็ได้ <laughs> โอเค ถ้าไปซื้อเมกาแลนด์ให้ได้นี่ไปซื้อให้ด้วยแล้วนะครับพอดีมันเหลือแค่3กล่องนะ โอ้ชุดตัวตลกนะสุดยอดสุดยอด เอฟเฟกต์ดีเอฟเฟกต์ดีนะสวยงามเลย ไปฮะแม่เปิ้ลฮะเปิดให้แม่เปิ้ลนะก่อนปิดไลฟ์ฮะ3กล่องฮะแม่เปิ้ล ไป เป็นไงเป็นไงนี่ ขนาดเปิดแค่3กล่องอ่ะ นี่ถ้าเปิด25กล่องที่บ้านแม่เปิ้ลนะ ใช่ไหม แม่เปิ้ลบอกไม่มีตังค์แล้วเนี่ยโอ้โหเปิดแค่3ยังได้แลมา1นะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับในไลน์นะขอบคุณแม่เปิ้ลขอบคุณคุณนกขอบคุณน้องแบมนะคุณโตโน่นะครับโอยังอุตส่าห์ตามมานะครับจนไอ้ไลฟ์ครั้งสุดท้ายนะฮะนะครับ อ่ะขออนุญาตจบคลิปนะแล้วก็เดี๋ยวคิดว่า Crypto Rock คงจะทำ ไลฟ์แบบเนี้ยนะครับอาจจะมีถี่ขึ้นบ้างหรือเปล่าพอดี เนี่ยมันหยุดยาว3วันผมเลยพอจะมีเวลานะครับยังไม่ได้ทิ้งไปไหนเราเพื่อนงานมันหนักนะครับแล้วก็อยากไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆอยากไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆแม่เปิ้ลตึงนะเนี่ยตึง เนี่ยลงไข่ลง ฟาร์มลงอะไรนะ ล็อกกี้ออนซี่นี่ก็อัปเกรดนะฮะเนี่ยนะ ไม่ใช่เลเวล1เลเวลอะไรนะเนี่ยลอง top นะลอง top นะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนงั้นก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ